อีหน้าด้าน
ไม่ทำไมทำแบบนี้อะ
ใจเย็นมาใจเย็นใจเย็น
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ทีนี้มานัวกับผัวคนอื่นเขากลางบ้านแบบนี้อ่ะอีหน้าหนังควาย
ไม่หยุดเลยนี่
คุณเองก็เหมือนกัน จะเลือกเมียน้อยทำไมไม่เลือกดีๆมาใฝ่ต่ำเลือกอีคนใช้นี้ได้ไงฮะ
แล้วทีเธอ ฮะ ไปเอากับพี่ผัวตัวเองแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เอาไม่เลือกปะ
ฉันเนี่ยนะนอนกับไม้
ใช่ ที่ออกไปซื้อของกันเนี่ยออกไปซื้อของให้ลูกผู้พี่กันใช่ไหมล่ะ
เออไปซื้อของให้ลูก แต่ไม่ใช่ลูกฉันเว้ยเป็นลูกของแกกับไม้นี่แหละแกรู้ไหมไม้ท้องกับแกได้3 เดือนแล้ว
ฮะ
2 ขีด
จ้ะพี่
ไอเสือมันรู้หรือยังอ่ะ
ยังหรอกจ้ะฉันว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์เขาตอนที่เขากลับมา
พี่ดีใจพวกเธอทั้งสองคนมากนะในที่สุดก็มาสักทีรอกันมาตั้งนานเนี่ย ถ้าแกไม่เชื่อนะเว้ยรอลูกเกิดแล้วก็พาไปตรวจ DNA ซะ
นี่อยากได้ผัวฉันจนตัวสั่นถึงขั้นต้องแต่งเรื่องมาเนี่ยไอ้เต่ง
นี่เธอโกหกฉันทำไมเนี่ย
เออ ฉันโกหกคุณ แล้วก็ใช่ ฉันอยากได้ผัวเธอจนตัวสั่นหมดแล้ว ฉันรักคุณเสือมาตั้งหลายปีจู่ๆอ่ะเธอก็มาแย่งเขาไป กลับมาแล้วเหรอคะคุณเสือ เหนื่อยไหมคะเนี่ย
ก็นิดหน่อยครับ
งั้นไปนั่งนะคะเดี๋ยวติ่งนวดให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเหรอคะคุณเสือ
นี่ไม้ครับว่าที่เจ้าสาวของผมเอง ทำความรู้จักกันไว้นะครับแต่อีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะมาเป็นคุณนายบ้านนี้ ไปเข้าบ้านกัน
อีไม้
ติ่ง จำใส่กระโหลกตัวเองไว้นะฉันไม่มีทางเอาผู้หญิงอย่างเธอมาทำเมียเด็ดขาด เพราะแม่ของเธอเป็นเมียน้อยพ่อของฉัน แม่เธอทำให้แม่ฉัน ตรอมใจตาย ที่เธออยู่ในบ้านฉันได้เนี่ย ฉันใจดีแค่ไหนแล้วจำไว้ซะ